สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ได้เห็ดปวกมาจ้า ได้ถุงหนึ่งบ่แม่นไปเก็บเองเด้อค่ะ นี่หมู่เอามาขายให้ค่ะ ถุงละหนึ่งร้อย อันนี้หนึ่งร้อยนะคะ
ตอนนี้เห็ดปลวก
นี่แม่กำลังสิล้างจ้า ล้างเห็ดปวกอันนี้แช่น้ำแล้วก็ใส่เกลือแล้วเด้อค่ะ เพื่อที่สิให้มันล้างออกง่ายๆ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อก็สิเอาไปแกงค่ะ มื้อนี้สิเมนูแกงเห็ดปวกนะคะ อันนี้เพิ่งกินครั้งแรกจ้า นี่จ้า มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ได้แกงเห็ดปวกแล้วก็ก้อยเผิ้ง แล้วก็ปลาเส้นได้มาจากตลาดจ้า กินอิ่มแล้วพ่อก็เลยว่าเห็ดปวกเหลือหลายเอาไปปั่นเบิ่งกะดูว่ามันสิปั่นได้บ่นี่เราก็กำลังสิลองปั่นเด้อค่ะ
แล้วตอนนี้
ปั่นเห็ดปวกไว้เพื่อที่สิซุปมื้ออื่นเช้าจ้า นี่ลองมาเบิ่งว่าสิปั่นได้บ่
จั่งซี้บ่ แล้วก็ใส่จั่งซี้บ่ อืม เปิดเบิ่งกัน จั่งใด โอ้ ได้การ พอละ ก็ประมาณนี้ แหลกหมด อืม เรียบร้อย ก็เอาอันนี้ขึ้น ปะเชอะปะเชอะ มันอุปุยมันเชิงเซียน
ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็สิเอาใส่ถุงไว้แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ
เห็นค่ะ ตักใส่ถุงไว้แช่ตู้เย็น ได้ประมาณนี้เลย
พอเอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เอ้า มันคือมีน้ำ บัดนี้ก็เลยลองบีบน้ำออกเบิ่งค่ะ บีบน้ำออกให้หมดแล้วก็จั่งมัดถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นค่ะ
แช่ตู้เย็นจ้าทีนี้ นี่ พอปั่นแล้วแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ แล้วก็สิเอาแช่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นจั่งเฮ็ดกินใหม่อีกเนาะ นี่แหลกเรียบร้อยเลย อันใดคักบ่